มื่อวานมีสายหนึ่งโทรเข้ามาทุกคนเป็นคุณแม่ คุณแม่บอกว่าโอ๊ยรู้สึกไม่สบายใจหนักมากครูดาขอปรึกษาหน่อย ลูกชายเขาขับรถกระบะเลยลูกชายเขาขับตรงไปไงนะคะแล้วรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนก็ไม่รู้ละพุ่งมาเขาเรียกว่าไม่ดูทางป้าบเข้าไปพอชนปุ๊บรถมอเตอร์ไซค์ตุย นะคะตำรวจก็ชี้พิสูจน์หลักฐานนะคะก็ชี้ว่ารถมอเตอร์ไซค์น่ะรถมอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายประมาทออกมาไม่ดูทาง เห็นไหมคะคุณต้องตั้งหลักแบบนี้ก่อนนะเวลาเกิดเหตุการณ์อย่ายึดเอาผู้ที่สูญเสียมากกว่า เป็นหลักไม่ใช่ ใครตุยใครไม่ตุยเอาหลักความจริงก่อนหลักความจริงคือใครคือผู้ประมาทเหตุการณ์นี้ใครคือผู้ประมาทใครคือทำให้เกิดเรื่องราวนี้มอเตอร์ไซค์ขับพุ่งออกมาค่ะไม่ดูทางชนเอารถกระบะอย่างจัง นะคะแล้วก็ตุยเสียชีวิต ตำรวจชี้ว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นฝ่ายประมาทญาติเขาค่ะญาติของมอเตอร์ไซค์อ่ะก็โกรธแค้นเนาะเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมเขาก็จะสู้เขาจะจ้างทนายสู้ เขาบอกว่า เขาไม่ผิดเออเขาก็ว่าญาติของเขาที่ที่ที่ตุยไม่ผิดนะคะคุณแม่ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องฝั่งที่ขับรถกระบะเนาะก็โทรมาปรึกษาว่าครูดาแบบนี้จะทำยังไงต่อคะบอกว่าในเคสของมีผู้ตุยหรือผู้เสียชีวิตแบบนี้ค่ะมันเป็นคดีอาญาอยู่แล้วแล้วยังไงก็ต้องขึ้นสู่ศาลอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งถามว่าทางฝั่งของรถมอเตอร์ไซค์เขามีสิทธิ์ที่จะสู้คดีไหมเขามีสิทธิ์ที่จะแย้งไหมว่าเขาไม่ผิดก็มีสิทธิ์ค่ะเขาจะจ้างทนายก็อันนั้นทำให้เต็มที่เลยค่ะนะคะเขาก็ต้องมีหลักฐานที่มาแย้งกับคำตัดสินของตำรวจได้ว่าเขา ไม่ได้ขับรถประมาทหรือว่าญาติของเขาที่ที่ตุยไปเนี่ยไม่ได้ประมาทถ้าเขามีหลักฐานที่มากกว่านั้นก็ขึ้นไปสู้กันที่ชั้นศาลไปดูค่ะเพราะว่าคนที่จะตัดสินใน step ต่อไปก็คือชั้นศาลศาลเนี่ยจะสามารถประเมินได้ว่าใครประมาทมากน้อยกว่ากันถ้าเขามีหลักฐานที่มาขัดล้างกับหลักฐานเดิมที่ตำรวจมีและหลักฐานที่คุณแม่มีก็คือกล้องหน้ารถกระบะมี ว่าทางนู้นขับมาชนเองเต็มๆปุ้ง แล้วก็เสียชีวิตคาที่ เสียชีวิตคาที่ทีนี้นะคะคุณแม่ก็บอกว่าแล้วทำยังไงอะคุณดาวบอกคุณดาวบอกว่าในกรณีแบบนี้ค่ะนะคะไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดเนาะถ้ามีเคสคนตุยขึ้นมาถ้าให้คุณดาแนะนำนะถ้าให้คุณดาแนะนำนะคุณแม่เราก็ต้องมีการเยียวยานะคะตามหลักมนุษยธรรมโดยพื้นฐานทั่วไปนะคะคุณแม่ได้ทำหรือเปล่าคุณแม่บอกว่าคุณแม่ทำค่ะคุณแม่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็พาลูกชายนะคะไปช่วยงานตั้งแต่ตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วอยู่โรงพยาบาลตอนนั้นเขายังไม่ตุยเขาเข้าไปเยี่ยมเขาไปแบบเออจะเอาเงินไปช่วยแล้วก็รวมไปถึงไปที่งานศพพาลูกชายไป แต่ครูดาเกือบโดนลุมตื้บออกมา <laughs> คือทางญาติของฝั่งคู่กรณีเขาอะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพี่รู้สึกเป็นพี่ชายเนาะเดี๋ยวคุยดูนะกูจะ จัดการเออหานั่นแหละ ให้ตามน้องกูไปอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออแล้วก็ครูดาก็บอกว่าคือถ้า ถ้าโทรมาแล้วก็ขอคำปรึกษาครูดาก่อนเนี่ยจะบอกเลยว่าในกรณีเคสแบบนี้ค่ะเคสที่ตุยมีคนตุยเราไม่รู้ว่าฝั่งญาติคู่กรณีจะเป็นยังไงถามว่าเราต้องไปช่วยงานหรืออะไรไหมส่งตัวแทนไปค่ะอย่าไปเองคนขับอย่าไปเอง <laughs> มันเสี่ยงแต่ว่าคุณแม่เขาก็บอกไม่ทันแล้วค่ะพาน้องไปวันนั้นโอ้เกือบโดนลุมนะคะออกมาไม่ทันเขาไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นแล้วเขาขู่ฆ่าด้วยอ่ะไปกันใหญ่ทีนี้แล้วทำยังไงโชคดีลูกชายอ่ะก็มีสติคุณถามว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ไหมคะว่าเราอ่ะได้มีการพยายามที่จะเยียวยาช่วยเหลือเบื้องต้นตามหลักมนุษยธรรมที่เราสามารถจะทำได้นะตอนนั้นแล้วคุณแม่บอกน้องไปลงบันทึกประจำวันค่ะคุณคุณเอ่อครูดาเพราะว่าน้องอ่ะบอกว่าเขามีการขู่ขู่น้องด้วยน้องก็เลยเป็นอ่าน้องทำถูกค่ะคุณแม่เยี่ยม น้องทำถูกเพราะว่าต้องลงไว้เป็นหลักฐาน ว่าเราเพราะมันจะต้องใช้ไอ้ตรงนี้หลักฐานสำคัญในชั้นพนักงานสอบสวนมันสำคัญมากเพราะยังไงเคสนี้เคสคนตุยมันต้องขึ้นศาลอยู่แล้ว เมื่อเวลาศาลเบิกความเบิกพยาน เรียกศาลจะให้ความสำคัญกับคำนี้นะคะ เยียวยาคุณได้มีการเยียวยาไหมคุณได้อะไรไหมแต่ถ้าชี้ออกมาจริง ๆ แล้วอ่ะคือตามหลักถ้ารถรถของน้องผู้ชายคนนี้กระบะคันนี้ไม่ผิดอ่ะนะคะ จะมาเรียกร้องจากเขาไม่ได้นะเออแต่เขาด้วยความที่อ่ะโอเคก็ก็ยังเนาะคนตุยทั้งคนอ่ะแล้วพลาดไม่มีใครนั่งสบายใจอยู่หรอกค่ะเขาก็ไม่สบายใจนะคะ แต่ปรากฏว่านั่นแหละพอไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นคุณดาก็บอกว่าอ๋อทำถูกขั้นตอนแล้วค่ะคุณแม่ไม่ต้องซีเรียสไปทีนี้ก็รอศาลเขาเรียกนะคะศาลเขาเรียกเบิกความทีนี้นะคะ ถ้าฝั่งเขาเขาจะสู้เขาจ้างทนายอะไรก็ก็สิทธิ์ของเขาค่ะให้เขาสู้เต็มที่ก่อนค่ะคุณแม่นะคะ แล้วถ้าเรามั่นใจอ่ะคุณแม่บอกมั่นใจเพราะของเราก็หลักฐานแน่นภาพก็ค่อนข้างชัดตำรวจก็ชี้มาแบบนี้ว่าทางฝั่งฝั่งของเราเนี่ยขับมาปกติดีนั่นแหละมอเตอร์ไซค์ขับมาชนเองแล้วตุยเองอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณแม่มีหลักฐานชัดเจนอย่างนี้ไม่ต้องกังวลอะไรค่ะเดี๋ยวศาลเขาตัดสินเอง แล้วทางฝั่งนู้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาจ้างทนายเขาอะไรหนึ่งเขาเสียตังค์สองอืมก็ให้เขาทำนะคะ เนาะเผื่อว่าถ้าอย่างมากแล้วอ่ะศาลอาจจะชี้ออกมาว่าทางฝั่งเรามีฝ่ายประมาทเป็นฝ่ายประมาทบ้างแหละเออก็ก็มีส่วนประมาทนะน้องของลูกของคุณแม่อาจจะมีส่วนประมาทถ้าศาลชี้นะประมาทสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เขาเรียกมาจำนวนเท่านี้ศาลก็จะบอกว่าจ่ายตามเปอร์เซ็นต์นี้สมมติเขาเรียกมาแสนหนึ่งถ้าศาลชี้ออกมาแล้วจากการสืบความสืบพยานอะไรต่างๆ บอกว่าโอเครถกระบะก็มีส่วนผิดเพราะขับมาเร็วสมมตินะสมมตินะขับมาเร็วไม่แตะเบรกไม่ดูทางตรงทางแยกทางร่วมไม่ชะลออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พุ่งต่อให้มาทางเอกอะแต่พอมาถึงทางร่วมทางแยกไม่ชะลอไม่ชะลอไว้นะคะก็มีส่วนในอุบัติเหตุครั้งนี้อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมมติเขาเรียกมาแสนหนึ่งก็จ่ายแค่สอง สองหมื่นถูกไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแสนหนึ่งก็สองหมื่น เนี่ยคุณดาพยายามยกตัวอย่างอธิบายแบบอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของชั้นศาลแล้วเขาชี้ออกมาพิสูจน์ตามพยานและหลักฐานยังไงรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นฝ่ายผิด ทีนี้ค่ะ step ถัดไปเพราะรถของน้องมีทั้งประกันมีทั้งพรบนะคะรถของน้องก็มีประกันประกันก็ซ่อมรถน้องอยู่แล้วทีนี้พอศาลชี้เคาะอีกทีหนึ่งว่าเป็นฝ่ายผิดนะคะมอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายผิดนะประกันน่ะที่เขาซ่อมรถของลูกของคุณแม่ทุกบาททุกสตางค์เขาก็จะไปไล่เบี้ยวจากคู่กรณีเช่นกันแม้เขาจะตีตุยไปแล้วใครต้องรับผิดชอบแทนทายาทเขาค่ะทายาทตามลำดับ โอเคไหมคะคุณแม่คุณแม่บอกโอ้ขอบคุณขอบคุณครูดามากเลยคุณแม่ก็โล่งใจสบายใจหน่อยก็บอกว่าถ้าคุณแม่ทำตาม step ที่ที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ เราได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว เราได้เอ่อให้ความช่วยเหลือหรือว่าแสดงความมีน้ำใจ แสดงความมีมนุษยธรรมนะคะ ไปร่วมงานจะไปแบบช่วยออกค่านู้นค่านี้ให้เขาแม้ตำรวจชี้ออกมาว่าเราเป็นฝ่ายถูก ทางลูกของคุณแม่ทำถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดไปแล้วอ่ะจะโดนเขาตืบกลับมาขนาดนั้นคือ <laughs> ก็ถือว่าเราได้มีหลักฐานเพราะเวลาศาลเขาเรียกอ่ะหนึ่งในนั้นที่ศาลจะเรียกสืบเขาเรียกว่าเรียกขึ้นไป ให้ให้การคือ เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละค่ะ แล้วเราไปลงสำนวนไว้เรียบร้อยเราลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยขั้นตอนอะไรต่างๆ คือทำค่อนข้างทำมาถูกต้องแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรใดๆเห็นไหมก็โล่งใจไปคุณแม่บอกโอ้มันยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะลูกคุณแม่ก็เรียนอยู่ด้วยหลายอย่างถ้าเขาเรียกมาเยอะถ้าเขาเรียกมาคุณดาบอกว่า อืมก็ถ้าชี้ออกมาว่าลูกคุณแม่ถูกอะนะคะ ไม่ไม่จ่ายแพงหรอกค่ะคุณแม่ <laughs> นะเราดูคำตัดสินก็คุณแม่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่า อืมเคลียร์ไหมคะเคสนี้เคสจริงนะเนี่ย